บทที่หก เข้าร่วมสำนักหยกพิสุทธิ์ ฝึกฝนลากวิญญาณอัคคี หานเจวี๋ยรออยู่ไม่นานก็มีผู้ดูแลสายนอกเร่งฝีเท้าเข้ามาหา ตบะของคนผู้นี้อยู่ที่ระดับหลอมปราณขั้นเก้าเช่นกัน ข้าน้อยหยางหลัวเป็นผู้ดูแลสายนอกของสำนักหยกพิสุทธิ์ สหายหานให้ข้าตรวจสอบสักครู่ได้หรือไม่ หลายปีมานี้มีผู้บำเพ็ญสายมารแอบเข้ามาในสำนักหยกพิสุทธิ์ของเรา ผู้ดูแลสายนอกประสานมือกล่าว ท่าทางเกรงใจมาก บนตัวหานเจวี๋ยไม่มีอะไรเลย และไม่กลัวโดนตรวจสอบด้วย เขายกมือทั้งสองขึ้นมา หยางหลัวเริ่มค้นตัว หลังจากค้นเสร็จก็ถามด้วยความสงสัย เหตุใดสหายหานถึงไม่มีแม้แต่แหวนเก็บสมบัติหรือถุงเก็บสมบัติเลย หานเจวี๋ยตอบอย่างจนใจ ระหว่างทางที่มาถูกผู้บำเพ็ญสายมารระดับสร้างฐานโจมตี เพื่อรักษาชีวิตท่านคงเข้าใจนะ หยางหลัวนิ่งเงียบ มองเขาอย่างเห็นอกเห็นใจ ท่านแสดงพลังวิญญาณสักหน่อยได้หรือไม่ หยางหลัวถามต่อ หานเจวี๋ยเข้าใจดี คงอยากจะดูว่าเขาเป็นผู้บำเพ็ญสายมารหรือไม่ เขายกมือขวาทันที ใช้ดัชนีแทนกระบี่ฟันไปยังหน้าผาที่อยู่ด้านข้าง ปานกระบี่สายหนึ่งพุ่งออกจากนิ้วชี้ของเขา แทงทะลุหน้าผาไป หยางหลัวตาเป็นประกายทันที นี่คือวิชาเวทอันใดกัน เขาไม่กล้าถามอะไรมาก แต่รับรู้ได้ว่าหานเจวี๋ยไม่ใช่ผู้บำเพ็ญสายมาร ไม่มีปัญหาแล้ว ตามข้ามาเถอะ ข้าจะพาท่านไปบันทึกสถานะที่สำนักฝ่ายนอก ตั้งแต่วันนี้ไป ท่านก็เป็นศิษย์ฝ่ายนอกของสำนักหยกพิสุทธิ์แล้ว หยางหลัวพูดด้วยรอยยิ้ม จากนั้นเขาก็เดินนำหานเจวี๋ยเข้าไปในหุบเขา ระหว่างที่เดินอยู่ หานเจวี๋ยก็ถามไปด้วย สำนักฝ่ายนอกมีศิษย์เท่าใด ถ้าข้าจะเป็นศิษย์สายในต้องมีเงื่อนไขใดบ้าง สำนักฝ่ายนอกมีศิษย์ สองพัน กว่าคน มีแค่ระดับสร้างฐานเท่านั้นถึงเข้าไปเป็นศิษย์สายในได้ แต่ว่าระดับสร้างฐานยากนัก ทุกๆสามปีทางสำนักจะจัดการประลองเล็กๆขึ้นมา สามอันดับแรกล้วนมีโอสถสร้างฐาน โอสถสร้างฐานช่วยให้ระดับหลอมปราณขั้นเก้าทะลวงสู่ระดับสร้างฐานได้ ศิษย์สายในมีเยอะหรือไม่ เรื่องนี้ข้าก็ไม่รู้แน่ชัด สำนักหยกพิสุทธิ์ฝ่ายในตั้งในพื้นที่เล็กๆอีกแห่งหนึ่ง มีแต่ศิษย์สายนอกอย่างพวกเรา แม้แต่ศิษย์สายนอกอย่างพวกเราก็ไม่อาจเข้าใจสถานการณ์ภายในได้ชัดเจน ดูท่าสำนักหยกพิสุทธิ์คงจะเก่งมาก ย่อมเป็นเช่นนั้น สำนักหยกพิสุทธิ์เป็นถึงสำนักสายธรรมที่มีชื่อเสียงในแดนบำเพ็ญเซียนต้าเยี่ยนเลยทีเดียว แล้วสำนักหยกพิสุทธิ์มีสถานที่สำหรับฝึกฝนพลังวิญญาณอัศนีกับพลังวิญญาณอัคคีหรือไม่ สำนักฝ่ายนอกไม่มี ฝ่ายในอาจจะมี หากท่านมีรากวิญญาณอัศนี สามารถยื่นคำขอกับหอผู้อาวุโสได้ ไม่แน่อาจจะถูกยกเว้นให้เข้าฝากตัวเป็นศิษย์สายใน รากวิญญาณหายากเช่นนี้ โดยทั่วไปจะได้รับการบ่มเพาะจากสำนักเป็นพิเศษ หยางหลัวแอบประหลาดใจ หรือว่าคนผู้นี้จะมีรากวิญญาณอัศนี หานเจี๋ยถามด้วยตาเป็นประกาย แค่รากวิญญาณอัศนีก็เข้าได้แล้วหรอ หยางหลัวพยักหน้า ศิษย์พี่หยาง ท่านช่วยแนะนำข้าได้หรือไม่ หากข้าเข้าเป็นศิษย์สายในได้ จะไม่ลืมพระคุณอย่างแน่นอน หานเจี๋ยพูดเบาๆ เขายกมือขวาขึ้นมา สายฟ้าแลบออกจากฝ่ามือของเขา รูม่านตาของหยางหลัว รูม่านตาของหยางหลัวหดเล็กลง หยางหลัวผู้ดูแลสายนอกของสำนักหยกพิสุทธิ์เกิดความประทับใจในตัวท่าน ระดับความประทับใจในขณะนี้คือหนึ่งดาว หยางหลัวยิ้มกล่าว ในเมื่อท่านกับข้าต่างเรียกพี่น้องกันแล้ว เรื่องนี้ย่อมต้องช่วยท่านแน่นอน ถ้าอย่างนั้นข้าจะไปพูดกับหอผู้อาวุโสให้เป็นกรณีพิเศษ ขอบคุณศิษย์พี่หยางมาก ข้าน้อยซาบซึ้งยิ่งนัก พูดได้ดี พูดได้ดี หยางหลัวค้างอยู่ระดับหลอมปราณขั้นเก้ามา ยี่สิบ ปีแล้ว เป็นการยากสำหรับเขาที่จะทะลวงระดับได้อีก สิ่งเดียวที่ทำได้ในตอนนี้คือการสร้างสายสัมพันธ์ ภายใต้การนำทางของหยางหลัว หานเจี๋ยมองเห็นศิษย์สายนอกจำนวนไม่น้อยนั่งฝึกฝนอยู่ตลอดทาง สำนักฝ่ายนอกไม่ได้จัดสรรพื้นที่หรือถ้ำสำหรับบำเพ็ญให้กับบรรดาศิษย์โดยเฉพาะ ทุกคนต่างก็หาพื้นที่รวบรวมปราณตามสะดวก และห้ามก่อเรื่องเป็นอันขาด ไม่นานนัก หานเจี๋ยก็มาถึงกลุ่มสิ่งก่อสร้างของสำนักฝ่ายนอก บ้านเรือนส่วนมากเหมือนกับหอของผู้เฒ่าเถี่ยมาก มีกลิ่นอายโบราณ บนท้องถนนมีศิษย์เดินไปมาไม่น้อย นอกจากผู้บำเพ็ญแล้ว ยังมีมนุษย์ธรรมดาด้วย ที่แท้ในสำนักบำเพ็ญเซียนก็มีข้ารับใช้ที่เป็นมนุษย์ธรรมดาไม่น้อย ไม่ใช่เพียงนักหลอมโอสถที่เป็นที่ต้องการ มนุษย์ธรรมดาเองก็ยินดีที่จะถวายตัวรับใช้ อย่างน้อยก็ไม่ต้องเผชิญกับอันตรายถึงชีวิต และยังได้กินอิ่มด้วย หอผู้อาวุโสตั้งอยู่ใจกลางหุบเขา มีทั้งหมดสี่ชั้น ตลบอบอวลไปด้วยกลิ่นหอมประหลาด หานเจี๋ยเดินตามหยางหลัวเข้าไปด้านใน หยางหลัวเดินไปหน้าโต๊ะรับรองแขกแล้วพูดว่า มีผู้บำเพ็ญอิสระระดับหลอมปราณขั้นเก้าผู้หนึ่งต้องการเข้าสำนักหยกพิสุทธิ์ของเรา ชั้นหนึ่งไม่นับว่าใหญ่ มีแค่คนตรงหน้าโต๊ะรับรองแขกเท่านั้น เป็นชายชราผู้หนึ่ง ชายชราชายตามองหานเจี๋ยหนึ่งที สายตานี้ทำให้หานเจี๋ยตกใจอย่างบอกไม่ถูก เขาเองก็มองระดับของฝ่ายตรงข้ามไม่ออก หรือจะเป็นผู้บำเพ็ญระดับสร้างฐาน อืม ชายชราตอบรับ จากนั้นหมุนตัวไปหยิบป้ายที่อยู่บนตู้ไม้ด้านหลังมา หยางหลัวกระซิบบอก ผู้อาวุโสใหญ่อยู่หรือไม่ คนผู้นี้มีรากวิญญาณอัศนี ต้องการเข้าร่วมสำนักฝ่ายใน รากวิญญาณอัศนี ชายชรามองหานเจวี๋ยอย่างประหลาดใจ เขากวักมือเรียก หานเจวี๋ยรีบเดินเข้าไป ขณะเดียวกันในใจเขาก็ให้ระบบแสดงแค่รากวิญญาณอัศนี รากวิญญาณอัคคี และรากวิญญาณวายุเท่านั้น คุณสมบัติสามรากวิญญาณ ชายชราเผยสีหน้าตกใจ พูดด้วยว่า สามรากวิญญาณ หยางหลัวกลับไม่ได้ตกใจด้วย แต่เผยสีหน้าอิจฉาออกมา บันทึกสถานะก่อน เป็นศิษย์สายนอกไปก่อนชั่วคราว รอผู้อาวุโสใหญ่กลับมาแล้ว ข้าจะแจ้งเรื่องนี้กับท่าน ชายชราพูดพึมพำ หานเจวี๋ยเริ่มบันทึกสถานะ หลังจากเขารับป้ายสำนัก ถุงเก็บสมบัติ ชุดผู้บำเพ็ญของสำนักหยกพิสุทธิ์ หินวิญญาณขั้นต่ำหนึ่งร้อยก้อน และโอสถรวมปราณหนึ่งขวดมาแล้วก็จากไป หยางหลัวจัดหาที่พักให้เขาด้วยตนเอง เป็นบ้านไม้หลังหนึ่งซึ่งอยู่ห่างจากหยางหลัวไม่มาก เรียบร้อยแล้ว สหายหาน ท่านพักผ่อนไปพลางๆก่อนเถอะ หากมีข่าวคราวใดจะมีคนมาแจ้งท่านเอง ข้ายังมีเรื่องที่ต้องทำ หยางหลัวพูดด้วยรอยยิ้ม หานเจวี๋ยประสานมือคารวะ และมองส่งหยางหลัวเดินจากไป ท่าทีของหยางหลัวทำให้เขารู้สึกว่าจริงใจมาก ไม่เหมือนกับที่เขียนไว้ในนิยาย แม้ว่าหยางหลัวคิดจะดึงเขาไปเป็นพวก แต่ก็ไม่ได้พยายามประจบเอาใจ ล้วนเป็นผู้บำเพ็ญกันทั้งนั้น ย่อมไม่ปฏิบัติต่อท่านเหมือนสุนัข เพียงเพราะว่าท่านมีคุณสมบัติดีกว่า หานเจวี๋ยปิดประตู จากนั้นเริ่มฝึกฝน ในที่สุดเขาก็สามารถฝึกฝนได้อย่างสบายใจเสียที เรื่องที่ทำให้เขาตกใจและคนดีใจปรากฏขึ้นอีกแล้ว คาดไม่ถึงว่าที่นี่จะสัมผัสพลังวิญญาณอัคคีได้ หานเจวี๋ยตัดสินใจฝึกฝนรากวิญญาณอัคคีให้ถึงระดับหลอมปราณขั้นเก้าก่อน โดยทั่วไปแล้วผู้บำเพ็ญจะเลือกฝึกฝนวิชายุทธได้แค่หนึ่งอย่าง ส่วนใหญ่จะเป็นวิชาธาตุเดียว มีน้อยมากที่จะฝึกฝนพลังธาตุทั้งหกสายอย่างหานเจวี๋ย หานเจวี๋ยมีคุณสมบัติขั้นสุดยอด ย่อมไม่รู้สึกเหนื่อยแม้แต่น้อย เขามีความสุขกับการที่ตนเองแข็งแกร่งขึ้น พูดให้ถูกต้องก็คือความรู้สึกที่อายุขัยเพิ่มขึ้น ความคิดแรกของหานเจวี๋ยในตอนที่มองเห็นจอแสดงคุณสมบัติก็คืออายุยืน เขาไม่ต้องการชื่อเสียงลาภยศ เขาไม่ต้องการสาวงาม เขาต้องการแค่มีอายุยืนยาว จะต้องไม่ป่วย จะต้องไม่ป่วยเป็นโรคที่ไม่มีทางรักษาตั้งแต่อายุยังน้อยเหมือนชาติก่อน คุณสมบัติของข้าลิขิตไว้แล้ว ว่าข้าไม่ต้องไปเสี่ยงอันตรายแสวงหาโอกาส ข้าต้องการฝึกบำเพ็ญอย่างวางใจ ต้องไม่ก่อเรื่องวิวาทเด็ดขาด หากไม่จำเป็นก็จะไม่ยั่วยุสร้างศัตรู นอกเสียจากฝ่ายตรงข้ามจะเอาชีวิตข้าให้ได้ นอกเสียจากฝ่ายตรงข้ามจะเอาชีวิตข้าให้ได้ หานเจวี๋ยคิดอย่างเงียบๆ เพียงพริบตาเดียว เวลาครึ่งปีก็ผ่านพ้นไปอย่างรวดเร็ว ลากวิญญาณอัคคีของหานเจวี๋ยฝึกฝนจนถึงระดับหลอมปราณขั้นสี่แล้ว ในที่สุดผู้อาวุโสใหญ่ของสำนักฝ่ายนอกก็กลับมา หยางหลัวมาบอกเรื่องนี้กับหานเจวี๋ยด้วยตนเอง หานเจวี๋ยเก็บข้าวของนำถุงเก็บสมบัติมาผูกไว้กับเข็มขัด จากนั้นตามหยางหลัวไปยังหอผู้อาวุโส เดิมทีหอผู้อาวุโสลืมเรื่องนี้ไปแล้ว ข้าผ่านประตูบ้านท่านพอดี เห็นว่าท่านยังฝึกฝนอยู่เลยนึกเรื่องนี้ขึ้นมาได้ ท่านมุมานะเช่นนี้ ผู้อาวุโสใหญ่น่าจะชื่นชมเลย น้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความเลื่อมใส เป็นเวลาครึ่งปีเต็มๆที่หานเจวี๋ยไม่ได้เปิดประตูบ้านเลย หากไม่มีพลังวิญญาณสั่นกระเพื่อมอยู่ด้านใน คนอื่นคงคิดว่าเป็นบ้านว่างเปล่าหลังหนึ่ง หานเจวี๋ยกล่าวยิ้มยิ้มว่า ขอบคุณพี่หยางมาก วันหน้าหากมีโอกาสได้รับโอสถสร้างฐานมาเยอะ ข้าจะเอามาให้ท่านสักเม็ดแน่